สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสามดอ <coughs> ไอเล็กน้อย
เครื่องเดิม
โอ้โห
โอ้ยบี
บีอะไรเนี่ย อุ้ยทำไมคอใหญ่ขนาดเนี้ย
สิบหก
สิบหก เอ เหรอ
อ๋อนี่เขาเป็นอะแดปเตอร์ต่อคอไว้ตรง
โอ้ยเฮียต่ออะแดปเตอร์อีกกี่ม้าวะเนี่ย
เนียนว่ะ เนี่ยอยากได้อะไรอย่างเงี้ยต้องสั่งทำเอาไว้ธง
โอ้โหยังโหด คอ fitting ทุกอย่าง คอ เอ็ม เอส ดี Direct
อืมเป็นดีเลย
เอชวาย บี ทั้งคัน
โหรถเนียนมากนะ
กี่ร้อยมาครับพี่คันเนี้ย
สองร้อยกว่า
อุ้ยบ้าสองร้อยเหรอ สองร้อยห้าสิบ
ไม่ถึงครับสองสองร้อยต้นครับ
บ้า พี่สิบหกสองร้อยต้นทำขนาดนี้เลยเหรอ
สิบหกสิบหกอะไรสองร้อยสิบหกยี่เหรอพี่
ครับ
สิบหกยี่เออ
อ๋อสิบหกยี่
ไม่มีกำลังอัดไม่มีอะไรเลยครับ
ภายนอกอย่างโหดอ่ะ นึกว่าแบบสองร้อยห้าสิบบวกบวกนะ
อันนี้อันนี้เจ้าของเก่าเขาทำยี่สิบสองไว้ แล้วยกยี่สิบสองออกใส่ใส่แค่สิบ
อ๋อ
อ๋อ
สิบหกยี่สิบ
ใช่แค่สิบหกยี่สิบ
ที่เขาเอาเซนอันนี้มาอ่านนี่เหรอ สั่งยิงนี่เหรอ ใช่ป่ะ
เออเคลียร์ให้มันจบเร็วๆ
อันนี้คืออะไรอะพี่
อะไรครับ
แคม
ครับครับ
ไอ้นี่ไงครับตัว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 วัดองศาครับ
แคมเซนเซอร์ไว้ สั่งยิงนี่เหรอ
อ๋อ
อ๋อ
ตัววัดองศาแทนแทนแทนไอ้เนี่ยครับ
อืม
แต่ว่าแคมปรับองศาได้ด้วยนี่หว่า
โอ
อืม
ก็ใช้ใช้ใช้ตัวนี้เป็นตัว
เคโอเค
มีองศา
จับแทน
อ๋อโหดมาก
ใช้เซ็นเซอร์ ที วัน เป็นตัวจับแทน
เนียนว่ะ
โหดมาก ทรงก็เป็นสามดอ ล้อ ที อี นะครับ
ไปหน้าเดนจิ
เบาะบราย บรายสปอร์ต
ขับเนียนๆนี้
ข้างในไม่เห็นอะไรเลย
แท้ทั้งคันนะคันนี้
โอ้ยอะไรครับเนี่ย
มันบอกแท้ทั้งคันไอ้ออกปลอมทั้งคัน
แท้ทั้งแท้ทั้งคันจริง
หน้าเต็ม
คันนี้
ดุจัด
อ๋อ
โมโม่ โอ้โหแผงคาร์บอนซะด้วย โอ้โห
เดี๋ยว พี่เอ๋ไปแชร์นะพี่
เนียนว่ะ เนียนเลยอะ
โคตรดีอ่ะ
เขาเป็นยูทูบเบอร์คนนี้ ผู้ติดตามประมาณแปด
สิบ
แปด
แปดคน ตรงนี้ก็ล่อไปสามแล้ว ส่งอะไรคุณส่งอะไรคุณฟังนะลิน
ดูไงว่ามีมีมีอะไรของพี่มีอะไรบ้าง
อ๋อ
แต่เนียนรถเนียน
โหดจริงโหดจริง
ตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยนะ ผมไปไหนบ้างอะ ไป meeting ครั้งหนึ่ง
เฟี้ยวจัดขอจะดูข้างในนิดนึงนะฮะ
แล้วก็ไป
วึบ
ครั้งหนึ่งไปงานบางแสนไม่ได้ผมก็
ผมหมักลุก
ไม่ได้สนใจเลย
ลางบาย
แค่นั้นแหละตั้งแต่ซื้อมากี่เดือนแล้วนะ
ไม่
ผมก็ไม่เคยทำอะไร
โมโม่ หัวเค
ซื้อตอนนั้นซื้อมา สามสิบสามสิบปลายปลาย
สิบบาท
แต่แต่แต่ไม่ใช่ล้อนี้นะ
เออ
พี่ก็บอกซื้อมาประมาณเกือบเกือบสี่
ล้อล้อล้อนี้ต่างหาก
แต่มันก็ได้ของนะพี่นะ
เออมันก็มันก็มีของอ่ะมันโหดมากเลยนะคันนี้สามดอนเนี่ย
ใช่ก็คือของเนี่ยได้ของที่เครื่องไง จริงๆแล้วเจ้าของขายสี่สิบกว่า
ใช่
สี่สิบกว่าแล้วผมเปลี่ยนเครื่อง
อืม เอาเปลี่ยนเครื่องเหรอพี่
ตอนแรกเป็นเฮดยี่สิบสองเหรอพี่
ใช่ครับ เพราะเครื่องเพราะเครื่อง B เป็น B ยี่สิบสองครับ
บียี่สิบสอง
อ๋อดี
ใช่ครับ
ขยายไส้สองพันสอง
ขยายไส้เป็นสองพันสองแล้วเราเราเอามาใช้ทั่วไปมัน
อ๋อ
ผมว่ามันมันไม่ไหว
ใช้ไม่ไหว
ไม่ไหว
ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสิบหกนี่
อ้าวอันนี้ไม่ใช่เครื่องตัวเดิมเหรอพี่
ไม่ใช่
อ๋อ ตอนแรกมันเป็นบียี่สิบสอง
ไม่ใช่เทอร์โบ
ก็คือเป็นบียี่ขยายไซส์เป็นสองพันสอง
โอ้ยเครื่องตัวเดิมจะมาขี่ได้ไงพี่สองพันสอง เครื่องเปลี่ยนท่อล่างใหม่ทั้งหมดทำท่อล่างใหม่หมดเปลี่ยนตู้เขาเปลี่ยน
แต่มาใช้ทุกวันมันก็สิบหกยี่ดีกว่า เพราะว่าเรื่องความ
จำได้เลยผมไปดู
แบบใช้งานอะประจำอะเนาะโหสองพันสองมัน
ที่เคย
ใช่ตอนแรกขายเจ็ดกว่า
oversize ไปแล้วมันเป็นดูเป็นรถแข่งแล้วเนาะ
นี่ไงที่เขาไปทดลองนะ
เจ็ด